ในการทำงานเป็นทีมทุกท่านครับ การทำงานร่วมกันทีมที่หนึ่งถึงแปดเนาะ แน่นอนมันก็ต้องมีการระดมพูดคุยการสื่อสาร ทีนี้การสื่อสารก็ขอให้เป็นการสื่อสารที่เป็นในเชิงบวก สื่อสารเพื่อแก้ปัญหา ไม่สื่อสารเพื่อเอาชนะกันภายในทีมหรือระหว่างทีมของพวกเราเป็นสิ่งที่สำคัญทีมจะมีประสิทธิภาพนะครับ การสื่อสารที่ดีร่วมแก้ปัญหาและก็หาทางออกร่วมกันเนาะทุกคนไม่นิ่งนอนใจนะครับช่วยกันทำงานร่วมกัน มองอย่างเป็นระบบนะว่ามีการวางแผนมีการขีดมีการเขียนมีการแบ่งงาน ผมไม่ทราบว่าก่อนที่จะมีการแข่งขันเราได้มอบหมายไหมว่าใครจะไปแก้ผ้าใครจะไปถอดเสื้อ ใครจะไปมัดจุกมีไหม ไม่มีแล้วที่ลุกไปนี่ลุกไปเพราะอะไร อยากไป <laughs> อยากช่วยทีมเออ แล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่ด้วยนะเราไม่ไปก็ได้ใช่ไหมมีไหมใครโดนบังคับให้ไป อะไร ชนะแล้วไม่ต้องพูดอะไรแล้ว พูดอะไรก็ดีหมดแหละคนชนะ นะก็เขาเรียกอะไรนะมีเออออกไปด้วยใจที่อาสาถึงเวลาที่ทีมต้องการความช่วยเหลือเราช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วยนะครับเป็นการเสียสละเพื่อทีมของเราเองนะครับ การเคารพในการเป็นผู้ฟังเนาะบางครั้งเราก็ต้อง ใช้การฟังเยอะๆบางทีคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเขาก็อาจจะมีความรู้มากกว่าหรือ ผู้น้อยเด็กรุ่นใหม่เขาก็อาจจะมีสิ่งดีๆที่จะนำเสนอพี่เอ๊ะหนูว่าทีมนี้ออกไปแล้วออกไปแล้วเรามาลองวิเคราะห์กันอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนอาจจะมีมุมมองใหม่ๆนะครับให้เราได้ ได้วิธีคิดเพิ่มขึ้นจากการเป็นผู้ฟังมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นี่แหละที่ท่านออกไปก็คือความรับผิดชอบในนามของทีมนะไม่รู้สึกว่าการออกไปครั้งนี้มันเพียงแค่เหนื่อยคนเดียว แล้วก็ออกไป แบบสนุกสนาน เวลาทำงานนะเราก็พยายามนึกถึงบรรยากาศแบบนี้เนาะแก้ผ้าทำงานมั่งอะไรมั่งฝนตกมั่ง ตัดต้นไม้มั่งฝนตกก็แก้ผ้าทำงานมั่งสนุกสนานนะหรือสนุกสนานกันเหนื่อยแต่มันมีความสุขกับการทำงานแล้วก็หยอกล้อกันบ้างพูดคุยกันนะครับ ความซื่อสัตย์ต่อองค์กรเนาะ ผมไม่รู้นะว่า เอ่อเมื่อกี้มีใครมาขโมยเงินผมหรือเปล่า หรือเมื่อกี้ตอนวางเดิมพันผมก็ไม่ได้เช็คว่าเงินใครครบหรือไม่ครบ แต่มีเงินหายไปแสนหนึ่ง ไม่รู้ใครหยิบเงินทีมนี้ไป มีช่วงชุลมุนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าทีมนี้โมเมให้ผมเขียนให้ก็ไม่รู้ มันมันมันตีความได้สองสองผลสองแบบแต่ก็อาจจะเป็นแต่ไม่ได้คิดว่าใครจะทุจริตอะไรหรอกแต่อาจจะมีการหยิบผิดแต่ว่าในวิธีการทำงานจริงๆเนี่ยข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะความซื่อสัตย์ต่อองค์กรซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เราจะต้องได้ซื่อสัตย์ต่องานที่เราจะต้องทำ บางที ผู้ปฏิบัติงานข้อนี้ไม่ค่อยเยอะแต่ ยิ่งขึ้นมาเป็นผู้นำยิ่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายเป็นอะไรอยู่ใกล้ผลประโยชน์ก็มันก็จะมี มีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆก็ต้องระมัดระวังความซื่อสัตย์จึงเป็นสมบัติที่มั่นคงเนาะเขาบอกว่า ครั้งเดียวถ้าถูกจับได้ว่าเราไม่ซื่อสัตย์เราอาจจะสูญเสียความไว้วางใจไปเกือบทั้งชีวิต ระหว่างเพื่อนทำงานด้วยกันหรือพี่น้องอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเขาไว้ใจเราอย่าทำร้ายความไว้ใจ และอย่าทำลายความซื่อสัตย์ในตัวเอง ดังนั้นรักษาความซื่อสัตย์ไว้ให้เป็นสมบัติที่มั่นคงในชีวิต เพราะถ้าเขาจับได้เขาอาจจะไม่เหลือความไว้ใจให้กับพวกเรา ดังนั้นทำอะไรแล้วก็อย่าให้ใครจับได้ ฮัลโหล อย่าทำดีที่สุดนั่นคืออย่าทำนั่นแหละนะฮะเพราะว่าถ้าทำแล้ววันใดวันหนึ่งก็อาจจะโดนจับได้ต่อไปนะครับแนวคิดเชิงบวกเออไม่ยอมแพ้สู้เมื่อกี้มีทีมไหนที่ ที่ที่ที่ไม่ยอมแพ้ไหมมีไหม โอ้ไม่ยอมแพ้มีทีมไหนที่ไม่เอาแล้วในรอบสุดท้ายมีไหมพี่ไม่เอาแล้ว ยังไงก็แพ้ แต่ผมรู้นะว่ามีบางทีมนี่วิเคราะห์ออกว่าตัวเองออกมายังไงก็แพ้ ทีมไหนเอาเลขสองออกมารอบสุดท้ายยกมือขึ้น มีไหม เออยังไงก็แพ้อยู่แล้วใช่ไหม รู้ไหมว่าเอาสองออกมาจะแพ้ รู้ แต่เพราะอะไร เพราะยังมีความหวังไง คือเลขสองเนี่ยมันน้อยสุดแล้วถูกไหม แต่ชีวิตยังมีความหวังอ่ะเออมันมันไม่ยอมแพ้นะ มันไม่แน่มันอาจจะเออไปช่วยใครก็ได้ในความที่เลขสองเราแม้ความหวังมันจะน้อยนิดเพราะว่าหนึ่งมันน่าจะหมดแล้วเลขกลุ่มนี้ก็เลยไม่โดนฆ่ากลุ่มนี้เอาเลขสองออกมาเออผมอยากถามว่าเอาเลขสองออกมาคุณคิดอะไร ผมอาจจะคิดแทนไปแล้ว เมื่อกี้อ่ะใครเป็นคนเอาเลขสองออกมาวางแผนในทีมคุยกันว่าไง ใครวะใครเป็นคนเลขสองออกไปวะเนี่ย เออใครเป็นคนคิดเอาเลขสองออกไปเออเพราะอะไรเอาเลขสองออกไป เออ อืม อืม ชีวิตยังมีความหวังแล้วอีกสองตัวที่เหลือคือเลขอะไร หนึ่งกับ โอ้หนึ่งกับห้า ทำไมไม่เอาห้าออกไป โอ้โอเคครับเอาปรบมือให้กับทีมนี้หน่อยปรบมือ ไม่ผมมองอย่างนี้ว่าทีมนี้เอาสองออกมาเลยเขาอาจจะมีความหวังแม้มันจะน้อยอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเผื่อมีใครเอาแปดมาเพราะวิเคราะห์แล้วว่าแปดมันยังอยู่ ในอีกหลายทีม เราอาจจะฆ่าแปดได้ และทีมที่เหลือก็อาจจะมีสองเหมือนเรา มันก็มีความคิดสองจิตสองใจเพราะมันจะต้องเลือกเนาะแต่เขาก็มาด้วยความหวังนะ เพราะถ้าไม่มาด้วยความหวังคงไม่ออกมาสู้กับเงินเดิมพันสี่แสนใช่ไหม โอ้โหก็เต็มที่ ดังนั้นเนี่ยคนเราอย่ายอมแพ้ง่ายๆเนาะแม้มันจะมีโอกาสเพียงน้อยนิดแม้มันจะมีโอกาสเพียงนิดหน่อยเนาะก็เหมือนที่เราซื้อหวยกันนี่แหละครับ ชีวิตเราไม่เคยยอมแพ้เลยใช่ไหมฮะเจ็บก็ทน ก็มันน้อยนิดเหลือเกินนะครับดังนั้นในการทำงานจงมีความหวังเพื่อวันข้างหน้าเสมอ อยู่ด้วยความหวังนะครับเราก็จะมีโอกาส มีความสุขและก็มีโอกาสที่จะเดินตามความหวังนั้นไปสู่เป้าหมายได้นะครับ ข้อต่อมาครับความรับผิดชอบร่วมกันถึงแม้ว่าเราจะแพ้ชนะ แต่ข้อดีหนึ่งก็คือมีความรับผิดชอบร่วมกันคือไม่มีใครโทษเพื่อนผมว่าไม่ได้ยินใครโวยวายเพื่อนเลยมีไหม มีใครโวยวายกูว่าแล้วกูว่าแล้วชิบหายมึงเฮ้ยกูว่า มึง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  ให้กูแก้ผ้าเนี่ยมึงไม่เชื่อ มีไหมมีใครโวยวายเพื่อนไหม แต่ละทีมมีไหม ถึงมีก็ไม่บอกใช่ไหม แต่ก็ไม่มีผมก็พยายามเดินสังเกตดูไม่มีคือทุกคนเมื่อมันแพ้ก็ยอมรับด้วยกันเพราะว่ามันคือทีมแล้วก็รับผิดชอบร่วมกันคิดแล้วก็รับผิดชอบร่วมกันไม่มีใครมาชี้หน้าว่าเพื่อนแล้วก็ไม่มีใครมาว่าเพื่อนดังนั้นในการทำงานถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยดี อย่าไปหาคนรับผิดเพียงคนเดียวอย่าไปหาคนที่จะต้องรับชอบเก่งแค่คนเดียวทุกคนต้องรับชอบก็รับด้วยกันรับผิดก็ต้องรับไปพร้อมๆกันนี่คือสิ่งที่มันสร้างพลังให้กับการทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็จะได้ไปสู่ในขั้นตอนต่อไปได้ ในการทำงานนะครับก็ระมัดระวังในการทำงานอย่าให้เกิดความเสียหาย อย่างที่เราวิเคราะห์กันนี่แหละระมัดระวังเรื่องการใช้งบประมาณก็มีบางทีมอยู่นะทีมนู้นนะ ทีมที่สี่หนึ่งสองสามถูกไหมทีมที่สี่ทีมที่สี่เหลือเงินเท่าไหร่ โอ้เจ็ดหมื่นหก รอบสุดท้ายก็สู้อยู่ใช่ไหม แล้วก็มีคนมาถามด้วยเอ๊ะแล้วเงินที่เหลืออยู่จะมีความหมายไหมเขาก็ก็มาถามก็คุยเรื่องงบประมาณอยู่ผมบอกก็มีก็มีประโยชน์อยู่แต่ว่าก็ต้องดูว่าใครชนะได้เงินเท่าไหร่แล้วค่อยมาบวกกันเดี๋ยวก็จะมาบวกกัน ระมัดระวังนะอย่าให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การทำงานนะครับหรือสิ่งที่มันเป็นของที่เราซื้อมาก็ต้องระมัดระวัง งบประมาณที่ได้มาก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ ใช้ให้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็สิ่งของที่เรามีสิ่งของที่เราใช้นะครับก็อย่าเอาไปใช้เป็นการส่วนตัวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่รู้ว่ามีใครไปขอบคุณเพื่อนหรือยังที่เพื่อนแก้ผ้าแล้วก็ถอดเสื้อนะครับ ก็อย่าลืมเนาะจบแล้วก็อย่าลืมไปไปขอบคุณเพื่อนหน่อย <laughs> เออเขาทุ่มเทขนาดนี้มันต้องโอ้โห มันจะไปหาใครทั้งปะแป้งทั้งแก้เสื้ออยู่ <laughs> นะแล้วก็ถอดกางเกงถอดเสื้อด้วยนะมีนี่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 คุณพี่ท่านนี้นี่เห็นไหม ทั้งถอดกางเกงทั้งถอดเสื้อดู เออปะแป้งด้วยทำทุกอย่าง แกแกถอดเสื้อตั้งแต่รอบที่สองเลยอ่ะ แกคงร้อนอ่ะเพราะว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นหรือเปล่า ไม่ใช่คือทุ่มเท คือเวลาที่ทำงานด้วยกันเห็นใครทุ่มเทเห็นใครเสียสละเราต้องเดินไปจับมือไปขอบคุณหน่อยไม่ต้องรอหัวหน้าไม่ต้องรอผอ.ไม่ต้องรอผู้ช่วยผอ.เราทำงานด้วยกันไปจับมือขอบคุณเพื่อนเลยอุ้ยพี่ขอบใจมากเลยที่พี่ทุ่มเทเพื่อทีมเราขนาดนี้เพื่อกองเราขนาดนี้ถ้าไม่ได้พี่นะ กองเราก็คงดีขึ้นกว่านี้อะพี่ถ้าไม่มีพี่อะ ไม่ใช่หยอกเล่นหยอกเล่นนะคือพี่ทุ่มเทแล้วก็ทำให้เราแบบมีความหวังชีวิตมันมีความสุข ดังนั้นการให้กำลังใจ เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะต่อไปนี้เห็นใครทุ่มเทเห็นใครเหนื่อยชมบ้างนะครับทำงานด้วยกันเดินไปก็ชมหน่อย โอ้พี่เยี่ยมเลยงานเรามันดีผอ.ชื่นชมมาเพราะพี่นะ ไม่ใช่เพราะหนูนะเพราะพี่เลยเห็นไหมงานมันสำเร็จได้ฝ่ายเรานะนู่นนี่นั่นอะไรดีชมไป คนฟังจะได้มีกำลังใจบางทีเงินเดือนก็อยากได้สิ่งของก็อยากได้แต่แค่คำชมมันทำให้คนมีพลัง ในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่า เวลาจะ feedback หรือจะพูดอะไรกับใครต้องชมก่อนเริ่มจากคำชมนะการสารมีขอให้ใช้ได้ครบสาม step หนึ่งเริ่มด้วยคำชม สองให้คำแนะนำ สามเชื่อมั่นในศักยภาพ นะเช่นเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ย เก่งแล้วหนูเก่งแล้วหนูเก่งแล้วแต่ถ้าหนูทำแบบนี้อีกนะแม่ว่าหนูจะดีกว่านี้อีกแม่เชื่อว่าหนูทำได้แม่เชื่อมั่นในตัวลูกเห็นไหม ดังนั้นเวลาทำงานด้วยกันเหมือนกันเริ่มด้วยคำชมก่อนอย่าเพิ่งตำหนิอย่าเพิ่งว่าชมก่อนขอบคุณก่อนขอบใจก่อน แต่ว่าถ้าเสริมตรงนี้นะครับให้คำแนะนำ มันจะดีขึ้น ผมเชื่อว่าพี่ทำได้อยู่แล้วเพราะที่ผ่านมาพี่ก็ทำโอ้โหหนักกว่านี้อีกพี่ก็ผ่านมาแล้วเห็นไหมคนมันมีความหวังนะครับดังนั้น เวลาจะคุยกับใครขอให้ครบสาม step เขาใช้ทฤษฎีว่าโมเดล sandwich feedback เราเห็นแฟนวิชแซนด์วิชไหมมันก็จะมีสามส่วนเนาะมีขนมปังมีไส้แล้วก็มีขนมปัง ดังนั้นเวลาจะพูดกับใครเนี่ยให้จำทฤษฎีนี้ไว้เอาไปใช้นะหนึ่งชมสองให้คำแนะนำนะครับสามจงเชื่อมั่นในศักยภาพของกันและกันเชื่อมั่นเชื่อมั่นในความรู้ของกันและกันให้ได้นะครับ ข้อต่อมาครับ เวลาทำงานต้องมีแรงบันดาลใจในการตั้งเป้าหมายนะ มีแรงบันดาลใจในการทำงานมีความฝันนะคำว่าตั้งเป้าหมายกับความฝันมันต่างกันนะตอนนี้ หลายคนมีความฝันเดินตามความฝันได้แล้วเป็นข้าราชการประจำสำนักงานเขตบางกะปิแล้วมีความฝันบางคนฝันมาตั้งแต่เล็ก ฝันกับเป้าหมายต่างกันความฝันคือสิ่งที่เราตั้งไว้กว้างๆเป็นข้าราชการนี่คือความฝันเรามามาถึงความฝันแล้ว ต่อไปเป้าหมายอยากเช่น ปีนี้อยากเก็บเงินให้ได้สักหนึ่งล้านคำว่าเป้าหมายมันต้องชัด อยากเก็บเงินให้ได้สักหนึ่งล้านเราก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องประหยัด เท่าไหร่เท่าไหร่ต้องทำงานเพิ่มขึ้นต้องหนักขึ้นเพราะเป้าหมายเราคือต้องมีเงินเท่าไหร่หนึ่งล้าน เป้าหมายมันต้องชัดเช่นอยากได้รถบอกไปเลยว่าเราจะเอารถยี่ห้ออะไร นะครับมันจะมีพลังมีแรงใจมีเป้าหมาย ดังนั้นความฝันคือภาพกว้างแต่เป้าหมายต้องชัด แต่ไม่ใช่ว่าตั้งเป้าจนเวอร์นะโอ้โห ทำงานปีนี้ต้องได้สิบล้าน ปีเดียวนี่นะแต่เงินเดือนได้เท่าไหร่เงินเดือนสมมติได้ สามหมื่น ต่อเดือนปีหนึ่ง สามแสนมันก็ไม่ได้สิบล้านแต่ถ้าลงทุนทำธุรกิจหรือทำอะไรเพิ่มเติมศักยภาพเพิ่มขึ้น นั่นคือได้เป้าหมายมันจะต้องสัมพันธ์กับสิ่งที่เราทำด้วยว่าเราทำอะไรมันจะเป็นไปได้ไหมอย่าไปตั้งไว้จนกว้างแล้วมันก็ไปไม่ถึงพอไปไม่ถึงก็มันเหนื่อย ดังนั้นเป้าหมายมันต้องชัดนะครับสามปีจะเป็นยังไงสี่ปียังไงเป้าหมายเกษียณเป็นยังไงหลังเกษียณจะต้องมีเงินเท่าไหร่ เราใช้วันละกี่บาทมันต้องมีเป้าหมายนะนะครับดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญต้องวางแผนเกษียณแล้วว่าเราจะไปอยู่งั้นยังไงอันนี้มันก็คือต้องใช้ชีวิตแก่ใช้ชีวิตตอนแก่แบบไหนนะครับ สุดท้ายนะครับต่อยอดในการทำงานอยู่เสมอต้องมีความเป็นมืออาชีพ High Performance อยู่กองไหนคุณต้องเป็นมืออาชีพในกองนั้นกองสวัสดิการกองการศึกษากองโยธา กองรักษาความสะอาดฝ่ายเทศกิจ หรือฝ่ายคลังนะ คำว่าเป็นมืออาชีพคือต้องทำอะไรที่มันแบบดีกว่าคนอื่นอะมืออาชีพนึกออกไหมไม่ใช่ว่าทำเท่ากับคนอื่นทำเท่ากับคนอื่นมันก็ไม่ต่างจากคนอื่น นึกถึงโยธาต้องใครพี่คนนี้เก่งมาก นึกถึงเทศกิจต้องใครพี่คนนี้โอ้โหแก connection ดีมากไปนู่นนี่นั่นติดต่อกับเพื่อนร่วมงานได้หมด นึกถึงกองคลังใครนึกถึงกองสวัสดิการใครนึกถึงกองทะเบียนใคร มันต้องสร้างความเป็นมืออาชีพให้ตัวเองให้ได้โดดเด่นขึ้นมาภายใต้งานของเราและทำไงมันต้องพัฒนาตัวเอง เพราะเราทำงานเท่ากับคนอื่นกองหนึ่งมีหลายสิบคนมันก็เท่ากันนะ แต่ถ้าอยากสำเร็จมันต้องเหนื่อยมันต้องหนักมันต้องลำบาก มันยากนะคนที่จะประสบความสำเร็จโดยไม่เหนื่อยเว้นไว้แต่ถูกหวยเท่านั้นแหละ ยากเนาะถูกหวยก็ยากนะจะกี่ล้านจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นเรื่องลำบากดังนั้นอยากประสบความสำเร็จในการทำงานต้องเหนื่อยต้องหนักกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็ต้องลำบากกว่าคนอื่นอันนี้ท่องไว้ถ้าไม่เหนื่อยไม่หนักไม่ลำบากกว่าคนอื่นยากที่จะสำเร็จกว่าคนอื่นเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ท่านได้ได้จากการทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับในการเรียนรู้ครั้งนี้ ในการทำ สู้กันในครั้งนี้นะครับปรบมือให้กับตัวเองดังๆและก็ทุกทีมด้วยครับปรบมือ อ่ะขออนุญาตสรุปรายรับรายจ่ายของแต่ละทีมก่อนนะครับว่าแต่ละทีมตอนนี้อันดับหนึ่งน่าจะเป็นทีมที่ ห้าปรบมือให้ทีมที่ห้าหน่อยครับปรบมือ ทีมที่ห้านะครับและ กลุ่มที่หนึ่งครับตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทนี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับปรบมือให้หน่อยครับ กลุ่มที่สามครับมีเงินสะสมอยู่ตอนนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทกลุ่มที่สาม ยังไม่บอกว่าได้อันดับที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนกลุ่มที่หกมี แปดหมื่นห้าร้อย บาทครับกลุ่มหก กลุ่มสี่มี เจ็ดหมื่นหกพัน บาทครับกลุ่มสี่ และกลุ่มที่สองครับกลุ่มที่สองโอ้โหจากการวางแผนก็ไม่ธรรมดานี่มีกุนซืออยู่นะ มีเงินสะสมนี่เกือบเสียหน้ากุนซือเลยนะนี่ ยังดีได้มีเงินสะสมอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับกลุ่มที่สอง และกลุ่มที่แปดครับกลุ่มที่แปดมีเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน บาทนะครับ กลุ่มเจ็ดกลุ่มเจ็ดกลุ่มเจ็ดสู้จนหมดตัวครับตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งหมื่น บาท อะไร อ่ะจัดลำดับตอนนี้ทีมที่ทีมห้าอันดับที่หนึ่ง สี่ล้านกว่า อันดับที่สองเป็นกลุ่มที่ สองครับปรบมือให้กับกลุ่มที่สองครับ อันดับสามกลุ่มที่แปดครับอันดับสาม อันดับสี่กลุ่มที่หกครับอันดับสี่ อันดับห้ากลุ่มสี่ อันดับหกกลุ่มหนึ่ง อันดับเจ็ดกลุ่มสาม และอันดับแปดกลุ่มเจ็ดครับผมกลุ่มเจ็ด ชีวิตยังมีความหวังพรุ่งนี้อีกหนึ่งเกมสุดท้ายช่วงเช้า ให้โอกาสกลุ่มเจ็ดได้กลับมาเพราะ ในวันพรุ่งนี้รางวัลหรือเงินเดิมพันคะแนนสูงสุดอยู่ที่สิบล้านคะแนน พรุ่งนี้เกมพลิกแน่นอนสิบล้านคะแนนนะครับถ้ากลุ่มเจ็ดชนะกลับมาเป็นอันดับหนึ่งแน่เพราะสิบล้านคะแนนนะครับดังนั้นกลุ่มห้าเองก็ คิดยังไงว่าจะรักษาแชมป์ให้ได้ในวันพรุ่งนี้ <laughs> กลุ่มไหนชนะไปเลย ฮะ พร้อมใจให้ ให้ใคร ให้กลุ่มเจ็ดชนะเลยโอ้โหมั่นใจมาก ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน แต่ว่ายังไม่ยอมแพ้นะหัวหน้าเอาความมั่นใจมาจากหัวหน้าเอาละวันพรุ่งนี้เช้านะครับบอกแล้วไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งก็ไม่ควรเป็นอันดับที่แปดทุกทุกทีมมีความฝันมีความหวังนะครับพบกันในวันพรุ่งนี้